สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆ ไปชมภาพเขียนสี 4,000 ปี ที่วัดเลิศสวัสดิ์หรือวัดเขาจันทน์งาม ที่อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
เราก็เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ ระยะทาง จากถนนมิตรภาพ ไปถึงวัดก็ประมาณ 3 กิโลเมตรด้วยกันนะครับ ถนนก็เป็นถนนลาดยางอย่างดีเลยครับ ในระหว่างทางก็จะมี ป้ายบอกเป็นระยะระยะนะครับ จะเป็นป้ายสีน้ำเงินอย่างนี้นะครับ โคราช จีโอพาร์ค ภาพเขียน 4,000 ปีที่วัดเขาจันทน์งามนะครับ เราก็เดินทางกันต่อครับ เราก็ขับมาเรื่อยๆนะครับ ประมาณ 3 กิโลเมตรก็จะเจอ ป้ายของวัดนะครับ เป็นประตูโขงอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่แหละครับ มาถึงประตูวัดเราก็ขับเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้จะมีช้างอยู่2เชือกเลยนะครับ เข้ามาในบริเวณวัดก็ร่มรื่นมากครับ ตรงนี้เป็นลานจอดรถนะครับ เมื่อเรามาถึงนะครับ จะมีป้ายบอก สถานที่ภายในวัดนะครับ ภาพเขียนสีก็ อยู่ทางขวามือนะครับ เราก็เดินไปดูกันเลยครับ เดินเข้ามาตรงนี้ จะมีกระรอกขาวนะครับ เยอะทีเดียวนะครับ หลายตัวเลยครับ จุดแรกที่มาเห็นก็คือ หินรูปดอกเห็ดนะครับ ก้อนมหึมาทีเดียวครับ เดี๋ยวเราเดินต่อไปข้างหน้าเลยนะครับ ถึงตรงนี้เป็นพระพุทธลีลานะครับ ใกล้ถึงแล้วครับ อ้อ นอกจากภาพเขียนสีก็จะมีพระพุทธไสยาสน์รอยพระพุทธบาท4รอย แล้วก็มีลานหินแตกด้วยนะครับ ไปดูกันครับ ตรงนี้เป็นแผนที่เส้นทางท่องเที่ยวนะครับ ของวัดเขาจันงามนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันครับ หินก้อนเบิ่มเลยครับ สำหรับวัดเขาจันงามก็อยู่ที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับ แถวนี้จะเป็นหมู่หินเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปตามหาภาพเขียนสีกันครับ สันนิษฐานน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ ถ้าจำไม่ผิด นี่ไง เจอแล้วครับ เพื่อนๆครับ เดี๋ยวซูมให้ดูครับ มาถึงแล้วก็มาไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลกันครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะมาเที่ยวชมภาพเขียน 4,000 ปีที่วัดเขาจันงาม ก็สามารถมาได้เลยนะครับ ที่อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา สุดท้ายขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดถูกใจ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามช่องด้วย ขอบคุณและสวัสดีครับ